สวัสดีครับทุกทุกท่าน ตอนนี้ก็มาพบกับผม dj Nooy Gamer ครับ ครับ โอเคเราผมจะมาสอนใช้ root explorer Hack Cookie Run นะฮะ ก็คือ Hack สกิลด่านน้ำแข็งครับ แล้วก็ เออเขาเรียกยังไงครับ ปลดล็อกตัวละครด้วยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูครับ โอเค อันดับแรกครับ ผมอยู่ใน อันนี้มันไม่ใช่ มันเป็นของเกมเศรษฐีครับ โอเค บอกก่อนสักครู่ครับเอาไว้สักครู่ โอเค ผมมาก่อน เนี่ยแล้วครับ แล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า root explorer หาโหลดได้ที่ไหนนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือ มันจะอยู่หน้านี้ครับสำหรับคนที่โหลดมาแล้วนะครับ แล้ว root เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ root explorer ต้องใช้ในการ root เท่านั้นนะครับ root แล้วถึงจะใช้งานได้ครับ โอเค แล้วก็อันดับแรกครับ ก็คือเข้าที่นี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ครับ data ครับ อันนี้น่าจะรู้นะครับ ก็คืออ่ะ อีกอันนี้ก็คือ data ครับ โอเคครับ แล้วเราก็มาหาชื่อเกมครับครับ Cookie Run ครับ โอเค เราก็จะมาหากันครับ นี่ครับ Cookie Run โอเค เห็นไหมครับ Cookie Run เรานะ เข้าไป เข้าที่ไฟล์ แล้วก็อะไรไม่รู้ครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ดูชื่อไปละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลบให้ดูนะฮะว่า อันไหนนะฮะ ก็คือข้อแนะนำของผมก็คือนะฮะ อันดับแรกนะฮะ ถ้าจะโหลดมาแบบว่าคุณกลัวจำโปรแกรมไม่ได้ครับ ผมว่าคุณอาจจะจำโปรแกรมไม่ได้หรอก เพราะว่าตรงนี้มันจะซ้ำกันหมดเลยครับ ให้คุณปรับวันที่นะครับ เหนือกว่านั้นวันหนึ่ง หรือต่ำกว่านั้นวันหนึ่งนะครับ เพื่อให้เป็นจุดสังเกตว่า นี่ครับ มันจะมีจุดสังเกตก็คือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่ตัวเดียวกับตัวอื่นนะครับ ก็คือถ้าตัวเดียวกับตัวอื่นนี่ก็คือหมายถึงว่า สมมติคุณไม่ต้องการจะแฮ็กแล้วเนี่ย คุณจะปลดล็อกมันออกให้หมดเนี่ย ก็คือล็อกไว้เหมือนเดิมเนี่ย คือคุณต้องลบตัวนี้ครับ ผมทำให้ดูครับ อ่า ก็คือ delete เข้าไปเลย โอเค delete ไปหนึ่งตัวครับ อ่า วันที่ delete ของวันที่สิบแปด ก็คือวันนี้ครับ delete ไป อ่า โอเคครับ จะเหลือวันที่สิบเจ็ดทั้งหมด อ่า โอเค แล้วก็ไปเช็คที่เกม Cookie Run ครับ ว่ามันยังไอ้นี่อยู่ไหมครับ ก็คือล็อกตัวอยู่ไหม มันไม่ปลดล็อก มันปลดล็อกตัวเป็นใช้เงินซื้ออยู่หรือไม่ ถ้ายังมีอยู่ก็แสดงว่าเราลบ เราลบผิดนะฮะ อ่า โอเคครับ เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบสามครับ โอเค ผมว่ามันจะไม่ผ่านนะ เพราะว่าเน็ตผมก็ช้าด้วย Wi-Fi ตัวเองแต่ว่าใช้ช้า โอเค มันนานเกินไปละ ผมว่าผมขอตัดตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงครับ อ่ะ โอเคครับ กลับมาแล้วครับ นี่ครับ ขอเวลาหนึ่งนาทีครับ คือเรามาเปิดเน็ตโทรศัพท์ครับ ผมว่าใช้เน็ตโทรศัพท์เอานะฮะ คือ Wi-Fi มันช้าเกินไปครับ โอเค ผมเมื่อกี้ผมไปสมัครเน็ตมาแล้ว โอเค เห็นไหมครับ ไวกว่าเมื่อกี้เยอะแยะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันปลดล็อกยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันปลดล็อก หรือยังไม่ปลดล็อกครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะ อีเวนต์นี้ก็น่าสนใจครับเนี่ย ผมทำหมดแล้ว โอเค เห็นไหมครับ ว่าบนนี้ครับเนี่ย ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันไม่ขึ้นสีเขียวครับ ก็หมายถึงว่าเขาห้ามใช้นั่นเองครับ ก็คือเขาไม่ใช้ skill ตัวนี้ skill ด่านนะฮะ อ่ะ แล้วเราก็มาดูที่นี่ครับ อ้าว เขาล็อกไว้หมดเลยอ่ะ โอ้โห ผมมีตังค์อยู่ สมมติผมมีตังค์อยู่ แสนห้า แต่ผมอยากได้ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ครับ สมมตินะครับ ก็คือผมอยากได้คุกกี้รสหมากฝรั่ง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วยครับ โอเค สมมติได้คุกกี้หมากฝรั่ง อ่ะ โอเคครับ โอ้โห แต่มันแพงมาก เราซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเค เราก็ออกมาครับ อันดับแรกครับ ออกจากคุกกี้รันไปครับ อันดับแรกครับ ต้องออกนะฮะ ไม่ออกไม่ได้นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ยังอยู่ในไฟล์ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาที่นี่ครับ เออ นี่ครับ มันจะเข้ามาก็จะอยู่ ถ้าบางคนอาจจะเข้ามาอยู่หน้านี้ครับ ให้ก็คุณกดไปที่ เอ่อ คุณเซฟ ไอ้โปรแกรมไว้ที่ไหน โปรแกรมปลดล็อกด่านน้ำแข็งกับปลดล็อกตัวไว้ที่ไหนครับ โอเค ก็คือเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ โหลดสองตัวนี้ครับ แล้วก็ root explorer ด้วยครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคย root ถ้ายังใครยังไม่ root นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เอ่อ King Root ไว้ให้ด้วยครับ โอเค แล้วเราก็มาหาที่ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะฮะ ก็คือผมโหลดไว้ในดาวน์โหลดนี่เลย โอเค เหมือนผมไอ้เกมแฮกมันใช้ไม่ได้ ไม่รู้เป็นไรครับ ขึ้นให้ root อะไรไม่รู้มันครับ โอเค แต่สมมติ อ่ะ ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ เราต้องการจะปลดล็อกตัว ก็ล็อกครับ แล้วก็มาที่นี่ครับ มันมันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ให้เรามาที่ฝั่งขวานะครับ เพื่อเลือกที่จะคัดลอกไฟล์มาใส่ในนี้ครับ ก็คือใส่ในโปรแกรมเกมครับ แล้วก็วางไว้ครับ อ่ะ โอเค แค่นี้เราได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ อันนี้คือการปลดล็อกตัวนะฮะ ก็คือปลดล็อกตัวนั่นแหละ เดี๋ยวรอ ผมขอตัดวิดีโอไปตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วครับ มัน อ่ะ โอเคครับ ก็มาถึงตรง ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ก็ไม่ใช่แล้วครับ ผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ โอเค ปั๊บเข้าที่คุกกี้ โอ้โหย สมมติถ้าเรามีตังค์แสนห้าเนี่ยที่ผมบอกครับ คุณสามารถซื้อได้ทุกตัวเลย ทุกตัว แต่ได้ตัวเดียวนะครับ ไม่ใช่ทุกทุกทุกตัวเลยครับ ซื้อแสนห้าซื้อได้ทุกตัวไม่ใช่นะฮะ คือตามราคาตามราคาเลยครับ อ่า ผมก็ จำหน่ายนะครับ เออเขาเรียกยังไงอะ รหัสครับ จำหน่ายรหัสคุณโฮจูครับ โอเค เอ่อ มีคุกกี้ทุกตัวครับ อัพเต็มทุกตัวครับ ก็ราคาพันห้าครับ พันห้า โอเค เพชรก็ไม่ค่อยมีครับ เวลก็จะประมาณห้าสิบกว่าครับ อ่า โอเค ผมเปิดขอเปิดตรงนี้ก่อนครับ โอเค เสียเวลาไหมเนี่ย <coughs> โอ้โห กุญแจสามดอกก็โอเคครับ โอเคครับ ปลดล็อกไปแล้วใช่ไหมครับ โอเค ปลดล็อกเรียบร้อย อ่ะ ให้ดูช้าๆครับ อ่า เห็นไหมครับ ไม่มีตัวไหนที่ใช้ตังค์ซื้อเลย โอเค เห็นไหมครับ อืม อ่า ตัวนี้ผมก็เพิ่งจะโกงมาใหม่ๆเลยครับ โอเค เราก็มาดูที่ตรงนี้ครับ ก็ยังออฟเหมือนเดิม คือใช้ไม่ได้อะ ใช่ไหมทุกๆคน อ่ะ เราก็ไม่ต้องออกที่ร้านละ ก็ไม่ออกก็ได้ มาที่ดาวน์โหลดครับ สกินด่านน้ำแข็ง อ่ะ โอเค เรากด เนี่ย กดยังไง กดจิ้มธรรมดาเนี่ย จิ้ม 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 มันไม่สามารถเข้าได้ เราต้องกดค้างไว้ครับ แล้วจะเขาเขียนว่า Open นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าให้แตกไฟล์ แล้วก็แตกไปครับ แล้วก็ go อะไรไม่รู้ครับ อ่ะ โอเค นี่ครับ ก็ได้ไฟล์มาแล้วครับ แล้วก็กดค้างไว้ อ่า โอเค รอบนี้เขาให้คัดลอกได้แล้วนะฮะ ก็คือมีการเปลี่ยนค่า อี เอ อะไรของเขาก็ว่าไปครับ แต่ผมจะยังไม่บอกว่าให้เปลี่ยนอะไรค่าอะไรของเขานะฮะ อ่ะ โอเค เราก็วางไปเหมือนเดิมครับ โอเค แล้วก็มาที่ตัวเกมครับ อ่ะ เกมเขาอาจจะรีตัวเองได้นะฮะ ก็คือเขาอาจจะรีตัวเองครับ ดูสิครับ อ่ะ เขายังออฟอยู่ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ผมบอกไงครับว่าถ้าไม่ออกก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมรันนะครับ ผมไม่ออก โอเค ผมก็จะออกไปครับหนึ่งที ป้าบออกไปออกไปแล้วครับ โอเค ผมก็จะเข้ามาที่ Cookie Run เหมือนเดิมครับ โอเค คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ว่าละเอียดแน่นอนครับ ละเอียดถึงไส้แน่นอนครับ โอเค แล้วผมก็จะไม่บอก ผมก็จะบอกนะครับ ว่าเกมแฮ็กเนี่ย การที่ไปแฮ็กเกมเนี่ยครับ หรือใช้เกมแฮ็ก เอส บี เกมแฮ็กเนี่ยนะครับ มีสิทธิ์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแฮ็กนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแฮ็กเนี่ย คือสามารถโดนแบนได้นะครับ ก็คือผมไม่แนะนำให้โดนแฮ็กอย่างนั้นนะครับ คือใช้ เอส บี Game Hack เนี่ยมันสามารถโดนแบนแน่นอนครับ แถมทำให้โทรศัพท์คุณเนี่ยรวนได้นะครับ หมายถึงว่ามันกินแรมเยอะเกินไปครับ โอเค น้ำแข็ง โอเคครับ นี่ครับ no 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 โอ้โห เจ๋งครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูด่านหนึ่งก่อนนะครับ ทุกชนิด เก้าร้อย ใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าผมบอกว่า อ่ะ ผมจะบอกว่า ถ้าคุณแบบว่า เออ ว่ามันดีข้อดียังไง ใช้ไอเทมก็ไม่ได้ อ่ะ เราต้องมาซื้อตรงนี้ก่อนนะฮะ เป็นด่านไหนก็ได้ครับ นี่ครับ ให้ได้ออกตัวเร็วใช่ไหมครับ ถ้าอยากได้แบบภารกิจจบเร็วๆ แบบว่า สิบห้า วินาทีถึงประตูเงี้ยครับ โอเค แล้วสมบัติของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ เนี่ยครับ ให้ดูครับ ไม่มีอะไรครับ เพิ่งเล่นเหมือนกันครับ ไม่นาน โดยดาบ โอเค เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรเลย ผมเป็นคนจนๆนะฮะ ก็คือเพิ่งเข้ามาเล่นได้ไม่นานนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวยืดเยื้อ เวลามันจะนานขึ้นไป คลิปนี้จะไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ โอเค แล้วก็กดไปเลยครับ คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ถ้าคุณมีแม่เหล็กอยู่แล้วเนี่ย พลังแม่เหล็ก อ่ะ คุณไหมครับ คุณไม่ต้องกดอะไรเลย คุณวิ่งด้วยความเร็วแสง เหนือธรรมชาติ โอเค คุณรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณภารกิจสำเร็จแน่นอน <coughs> ขออภัยครับ ไม่สบายจริงครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สิบห้า วินาทีถึงด่านหน้านะครับ ถ้าไม่ได้ขึ้น เอ่อ เขาเรียกไง ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ได้หมดแล้วนะฮะ โอ้โห นะฮะ เราก็มาดูผลรางวัลเราครับ โอ้โห เนี่ยครับ สิ่งที่ผมปั๊มมาครับ โอเค กุญแจสามดอกเป็นอัตราอะไรว่าไปครับ โอเคครับ อ่าฮะ เดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่า พี่ พี่หลอกผมอีกแล้ว ไอ้พวกนี้มันชอบหลอกใช่ไหมครับ <coughs> ขอโทษครับ ก็คือเราต้องมา อ่ะ เดี๋ยวผมซูมใหม่อีกรอบ รอบนี้รู้สึกจะยากนะฮะ ก็คือจะยากกว่าเมื่อกี้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นสองเท่า ผมก็อยากได้นะ แต่ผมไม่เอา แล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเกมนะครับ Play Store เข้าได้เหมือนเดิม เกมเข้าได้ปกติครับ แค่เราเติมไฟล์เข้าไปเพิ่มเฉยๆครับ คือเหมือนเราแค่แบบว่าเติมไฟล์อะไรเข้าไป โปรแกรมพิเศษเข้าไปเฉยๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอสต็อปไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปสุ่มของแป๊บ อ่า ได้แล้วครับ ผมได้มาแล้ว โอเค อ่าภารกิจอันที่อะไรกันดีอะ ที่หนึ่งผมไม่สามารถเล่นได้แล้ว ผมไม่สามารถเล่นได้แล้ว โอเค ไม่เอาครับไม่เอา โอ้ยหนึ่งร้อยอัน คุ้มคุ้มครับ รู้มันคุ้มแล้วก็ไปเลยครับ อ่ะอีกทีครับ วาร์ปไม่วาร์ปนะฮะวาร์ปไม่วาร์ปวาร์ปไม่วาร์ปเห็นไหมครับวาร์ปไหม จริงๆแล้วเราไม่ต้องขยับก็ได้ครับดูไม่ขยับก็ได้ครับเนี่ยมันก็ดูดเหมือนกันครับ อ่ะ แต่ผมขอแนะนำว่าขยับมันก็ดีครับเดี๋ยวจะ เบื่อนั่นเองเดี๋ยวมันจะเบื่อกันครับโอเค โอ้โหโอ้โหได้เงินห้าพันไม่ได้ตั้งใจจะได้มาแต่ก็ได้มาครับ โอเคได้เพชรสั้นสองอัน หัวใจ โอเคครับ ก็ ผมจะบอกว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ใครมีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจ สอบถามได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะฮะ หรือใครอยากจะให้ผมไปแคสเกมอะไรหรือให้ผมทำอะไรนะฮะ ก็บอกผมมาได้นะฮะผมไม่ว่าครับ ผมจะไปแคสให้ถึงที่เลยฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเกมแฮกผมครับ ว่าทำไมผมมึงบอกว่ามันเข้าไม่ได้อะนี่ครับมันขึ้นอย่างนี้นะฮะ คือผมไม่สามารถอ่านมันออกครับไฟ root ไฟอะไรมันไม่สามารถ root เกมแฮกได้นะฮะ โอเคครับก็ผมขอจบคลิปเท่านี้ครับขอบคุณครับ